สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ลายนี้นะคะ เหมือนรูปอะไรดีนะคะ น่าจะเป็น อะไรเนี่ย ดาวล้อมเดือน ดาวล้อมเดือนที่เป็นแฉกๆแล้วกันนะคะ ดูเนาะก็จะมีสองลวดลายก็คือสีเขียวและสีขาว เดี๋ยวเริ่มจากสีเขียวเลย สีเขียวก็จะเป็น การปักโดยใช้ลายวงกลมนะคะ ทางเพจก็ได้ทำจุดสัญลักษณ์ให้ดูแล้วนะคะ แบบนี้นะ ก็คือเริ่มต้นจากตรงนี้นะ ลาก แทงเข็มขึ้นนะคะ นะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะ จุดบรรจบกัน นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าทางเพจจะใช้เวลาอย่างนี้ หมดไหมนะคะ พอดีเสียงแหบนิดนึงนะ ไม่สบาย ไม่มั่นใจว่ากี่องศานะคะเนี่ย โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ทำจน ครบรอบ ตรงนี้เลยนะ ปักไปเรื่อยๆแบบนี้ ปักไปเรื่อยๆนะคะ อ้อมจนหมดเนาะ อ้อมจน ไปถึง นะคะ สุดตรงนี้ค่ะมันจบที่นี่นะคะ อ้อมให้หมดนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูลายตรงนี้บ้างนะคะ ลายตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่า จนไป ไปจบแล้วกันนะคะ นะ ลายตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าจากจุดนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ลากให้เสร็จนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปต่อไปเป็นลายนี้นะลายนี้ก็จะเป็นตรงนี้เห็นไหม ขึ้นไป นี่เหมือนกันค่ะจนมาถึงนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสี อะไรดี สีม่วงแล้วกันค่ะขึ้นไปนะ ม้วนไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็ไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆปัก ซึ่งอันนี้เราก็สามารถ ขยับปัก สองถึงสาม เส้นได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็ได้ค่ะเพื่อความรวดเร็วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อเวลานับเราก็นับค่ะตรงนี้จุดนี้ใช่ไหมคะก็เริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จุดที่สิบใช่ไหมคะก็เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็เป็นอันนี้ นะคะ ก็ทำไปค่ะ นับจุดได้เลยนะคะ พออันนี้ถ้าเนี่ยเราสามารถ ประหยัดวิธีการลากเส้นโดย เลื่อนเอาแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีมิติของเขานะ ลากแบบนี้ได้เลยนะ เนี่ย นะคะ ก็ทำจุดครบทั้งหมดก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ เสียง <coughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆ ขอบคุณค่ะ